วิธีการใช้งานของ RapterX Scouter การใช้งานคล้ายๆกับ Stochastic แต่ว่าเนื้อในจะมีการเปลี่ยนแปลงให้มันค่อนข้าง smooth และก็ใช้งานตรงกับค่าของ RapterX Scouter การใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือถ้ามีการตัดระหว่างสีเหลืองกับสีแดงก็คือเหลืองใต้แดงก็คือตลาดลง ถ้าจะมีการขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการตัดระหว่างแดงตัดเหลืองข้างล่างโซนล่างนะต่ำกว่า 30 นะ ก็จะเป็นขาขึ้น นะครับ อย่างนั้นเราจะเห็นว่าทุกๆ ครั้งที่เส้นเหลืองตัดเส้นแดงตลาดก็จะลง เส้นแดงตัดเส้นเหลืองตลาดก็จะขึ้น นะครับ และเราจะมาดูตามโครงสร้างตลาดทั่วไปนะครับ ก็คือถ้าเส้นเหลืองตัดเส้นแดงข้างล่าง โซนเขียวนี่นะ ตลาดก็จะดีดขึ้น เส้นแดงตัดเส้นเหลืองข้างบนก็ตลาดก็จะดีดลง แต่ถ้ามันมีการตัดขึ้นข้างบนเนี่ย มันจะเป็นการ ยกเลิกนะครับ ยกเลิกก็คือสมมติว่าเราทำการ sell ตรงนี้นะครับ เราแค่ยกเลิกไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าตลาดจะไปไหนเนาะ sell ปุ๊บยกเลิกก่อนนะครับ แล้วค่อยมา sell ใหม่ sell ปุ๊บยกเลิกก่อนนะครับ แล้วค่อยมา sell ใหม่ พอ sell ครั้งที่3เนี่ย3ครั้งเนี่ยตลาดก็จะลงแรง อย่างนั้น อันนี้มันคือการสวนเทรน ถ้าการสวนเทรนเนี่ยให้นับครั้งที่ 2 ขึ้นไปแล้วก็กด sell ได้เลยนะครับ หมายความว่าถ้าเราเปิด RapterX เนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดขาขึ้นนะ ตรงนี้คือตลาดขาขึ้น ถ้าเราย้อนมาดูเนี่ย ตรงนี้คือตลาดขาขึ้น อย่างนั้นตลาดขาขึ้นแบบนี้นะฮะ ถ้าจะเล่นสวนเนี่ยต้องนับครั้งที่ 2 ถึงครั้งที่ 3 ขึ้นไปนะครับ หมายความว่านับครั้งที่1นะครับ ครั้งที่2นะครับ แล้วก็ครั้งที่ 3 เริ่มตบได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานคู่นะครับระหว่าง RapterX นะครับ และก็ Raptor Scouter นะครับ วิธีการใช้งานพื้นฐานมากนะครับ ให้ปิดให้หมด นะฮะ อันนี้คือถ้าเราแบบเอาพื้นฐานก่อนนะ ปิดให้หมดครับ ถ้าเป็นสีเขียว RapterX เป็นสีเขียว ให้ follow buy ต่อเมื่อมีการตัดขึ้น follow buy ขึ้นไปข้างบนก็ take profit ลงมาก็อย่าเพิ่ง buy เพราะมันไม่ใช่การตัดกันข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวก็ตามที่บอกครับ เป็นสีเขียว ให้ buy ต่อเมื่อมีการตัดขึ้นของ RapterX Scouter นะครับ แล้วก็ทำการ buy เมื่อมันมีการตัดลงให้ take profit นะครับ เมื่อมีการตัดขึ้นให้ buy อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็การเติมไม้ก็อยู่ที่พื้นฐานทั่วไป นะครับอย่างนั้นมาดูตรงนี้ เคสตรงนี้ มีการตัดขึ้นครั้งที่ 1 buy ครับ ครั้งที่ 2 buy ครับ ครั้งที่ 3 เกิดอะไรขึ้นครับ มีการตัดลงเนาะ ก็คือยกเลิก buy ยกเลิก buy ยกเลิกนะครับ นะอย่างนั้นตรงนี้เรามาดูกันนะครับ ตลาดเป็นสีเขียว หมายความว่าไงครับ หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยให้เล่น buy อย่างเดียวนะครับ ให้เล่น buy buy ต่อเมื่อ สีเหลืองตัดสีแดงข้างล่างดีดขึ้น ข้างบนก็ take profit อยู่ข้างล่างทำการ buy ใหม่เนาะ ข้างบนก็ take profit อยู่ข้างล่างทำการ buy ใหม่นะครับ ดีดขึ้นไปก็ take profit นะครับ ห้าม sell นะ ถ้ามีการตัดกันลงเนี่ยสวนทางกลับกัน 3 ครั้งติดๆกันเนี่ยค่อย sell อันนั้นมีโอกาส sell ได้ ในเคสกรณีแบบนี้ นะครับ เรามาดูนะ มีการตัดกันครั้งที่ 1 เกิดขึ้น นะครับ ครั้งที่ 1 เกิดขึ้นไม่ลงนะ ครั้งที่ 2 เกิดขึ้นไม่ลงนะ เริ่มนับครั้งที่ 3 ขึ้นไปนะครับ ครั้งที่ 3 เกิดตรงนี้นะครับ อย่างนั้นถ้าจะสวนตลาดเนี่ยนับ 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 เกิดขึ้นนะฮะ เปิดเลย 1 ไม้ ครั้งที่ 4 เกิดขึ้นคูณ 2 เลย เพราะตลาดจะลงแน่ๆ 2 ไม้นะครับ ดีดขึ้นแล้วเข้าตลาดก็จะลงแรงเลย ลงแรงมากเลยนะครับ นี่คือการใช้ RapterX Scouter บวกด้วย RapterX นะครับ ก็สามารถนำไปใช้หรือประยุกต์ใช้ได้ ถ้าเราใช้แค่ RapterX Scouter อย่างเดียวก็สามารถลบนะฮะ RapterX PLUS ออกไปนะครับ แล้วก็ไปใช้กับ time frame ไหนก็ได้นะครับนะฮะใช้กับ time frame กราฟใหญ่อย่างเช่นเราไปดู 15 นาที 15 นาทีตัดลง เราไปดู 1 นาที ถ้าในโซนตรงนั้น 1 นาทีตัดลงด้วยนะครับ และตัดเกิน 3 ครั้งก็สามารถ sell ลงได้เลยนะครับเรียกว่า confirm time frame อันนี้คือจะใช้เดียวๆนะ แต่ถ้าจะใช้ประกอบ RapterX ก็ใช้แบบเมื่อกี้ ก็คือให้ RapterX เป็นตัวนำเทรน ส่วน Raptor Scouter เป็นตัวเปิดสัญญาณเข้า เปิดสัญญาณออก แจ้งเตือนการ confirm สัญญาณนะครับ อันนี้คือการใช้คู่เพื่อประยุกต์เพิ่มส่วนของ win rate ให้สูงขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย